ฉันทะเป็นข้อแรกในอิทธิบาทสี่ เป็นสิ่งแรกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ฉันทะไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความชอบ ความพึงพอใจ ความยินดีกระทำเพียงเท่านั้น แต่ฉันทะยังหมายถึงศรัทธา การมีใจรักในสิ่งที่ทำ ซึ่งต้องใช้กำลังใจด้วย ฉันทะเป็นแรงจูงใจให้ถึงความสำเร็จ การที่เรามีฉันทะอยู่เสมอ และระลึกถึงเป้าหมายบ่อยๆ จะสามารถสร้างแรงจูงใจให้เราไปถึงความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้วยฉันทะ ก็จะมีจิตใจที่เป็นสุข ตั้งใจจริงจัง ใจรักงานนั้น ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ มีความเพียรพยายาม ผลสำเร็จของงานก็เป็นผลสำเร็จที่ดี เรียกว่านำไปสู่ความเป็นเลิศของงานนั้น แม้มรรคผลนิพพานก็ต้องการฉันทะ อาศัยความพอใจ ความใส่ใจ ฝึกปฏิบัติเพื่อไปให้ถึง